ยินดีต้อนรับสู่ Sky to Road ช่องของคุณสำหรับการเจาะลึกเทคโนโลยีการทหารและยุทธวิธีสมัยใหม่ ที่นี่เราจะพาคุณไปรู้จักกับนวัตกรรมล้ำสมัยที่กำลังเปลี่ยนโฉมสนามรบในอนาคต ตั้งแต่รถถังและเครื่องบินสมัยใหม่ ไปจนถึงระบบการรบอัจฉริยะถ้าคุณหลงใหลในเทคโนโลยีกลาโหม การเคลื่อนที่เชิงยุทธศาสตร์และวิศวกรรมระดับสูงที่นี่คือที่ของคุณ ในวิดีโอนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับรถถังแห่งอนาคตในปี สองพันยี่สิบหก รุ่น Atomic Hanner ซึ่งเป็นยานเกราะรุ่นใหม่ล่าสุดที่ได้รับความสนใจอย่างมากในแวดวงทหารทั่วโลก รถถังคันนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถถังธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์ของยุคใหม่แห่งการรบด้วยเกราะ ซึ่งรวมพลังการโจมตีเข้ากับปัญญาประดิษฐ์ ระบบพลังงาน อึดทน และความสามารถในการปรับตัวต่อสนามรบที่เหนือชั้น Atomic Hanner ถูกออกแบบโดยเน้นความหลากหลายในการใช้งาน ความคล่องตัวและความอยู่รอดมาพร้อมเกราะผสมรุ่นใหม่ที่สามารถต้านทานกระสุนเจาะเกราะ ระเบิดทรงตัว และแม้กระทั่งการโจมตีจากโดรนได้อย่างมีประสิทธิภาพ เกราะนี้ยังรวมเทคโนโลยีตอบสนองและพรางตัวเพื่อลดการตรวจจับทั้งจากเรดาร์และระบบตรวจจับความร้อน ซึ่งช่วยให้สามารถปฏิบัติการในพื้นที่เสี่ยงได้อย่างปลอดภัยยิ่งขึ้น ภายในเครื่องยนต์นั้น Atomic Hanner ใช้ระบบขับเคลื่อนแบบผสมระหว่างพลังงานปรมาณูและดีเซล ซึ่งถือเป็นการพัฒนาครั้งใหญ่จากระบบเดิม การรวมพลังงานแบบใหม่นี้ช่วยลดการพึ่งพาเชื้อเพลิงทั่วไป เพิ่มระยะการปฏิบัติการและลดการปล่อยความร้อนและเสียง ทำให้ยากต่อการตรวจจับด้วยระบบอินฟราเรด อีกหนึ่งคุณสมบัติเด่นคือป้อมปืนอัตโนมัติที่ติดตั้งปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร ควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์อัจฉริยะที่สามารถคำนวณระยะทาง ความเร็วลมและการเคลื่อนไหวของเป้าหมายได้อย่างแม่นยำในเสี้ยววินาที พร้อมด้วยอาวุธรองเช่นปืนกลอเนกประสงค์ระบบป้องกันภัยทางอากาศ และช่องปล่อยโดรนที่ซ่อนอยู่รถถังคันนี้ไม่ใช่แค่ยานพาหนะ แต่มันคือศูนย์บัญชาการเคลื่อนที่ที่สามารถส่งโดรนออกสำรวจและเข้าร่วมการต่อสู้พร้อมกันได้ ภายในห้องควบคุมของลูกเรือได้รับการออกแบบใหม่เพื่อความสะดวกและการใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพ ลูกเรือเพียง สาม คนก็สามารถควบคุมรถถังได้อย่างสมบูรณ์แบบด้วยหน้าจอสัมผัส ระบบควบคุมดิจิทัลและเครือข่ายยุทธวิธีที่เชื่อมต่อกับหน่วยรบภาคพื้น โดรนและศูนย์บัญชาการหลักพร้อมแว่นตา เอ อาร์ ที่แสดงข้อมูลแบบเรียลไทม์แม้ในสถานการณ์ที่ทัศนวิสัยต่ำ ด้านการเคลื่อนที่ Atomic Hanner ใช้ระบบกันสะเทือนแบบปรับอัตโนมัติ ซึ่งสามารถปรับสภาพตามพื้นผิวภูมิประเทศและอุปสรรคต่างๆได้แบบเรียลไทม์ไม่ว่าจะเป็นในเมืองบนภูเขาหรือทะเลทรายรถถังคันนี้สามารถปรับตัวเพื่อรักษาสมดุลและแรงยึดเกาะถนนได้อย่างยอดเยี่ยม มีความเร็วสูงสุดบนถนนมากกว่า แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และนอกถนนประมาณ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่ายอดเยี่ยมมากสำหรับรถถังขนาดนี้ ระบบอัจฉริยะในรถถังยังช่วยในการนำทางกึ่งอัตโนมัติ วางแผนเส้นทางและตรวจจับภัยคุกคามได้ด้วยตนเอง เอ ไอ ในระบบสามารถประมวลผลข้อมูลภาคสนามจำนวนมหาศาลภายในไม่กี่วินาทีเพื่อเสนอแนะแนวทางหรือดำเนินการหลบหลีกในสถานการณ์ฉุกเฉิน พร้อมระบบเรดาร์โซนาร์และกล้องถ่ายภาพความร้อนรอบทิศทาง ช่วยให้สามารถตรวจจับภัยคุกคามจากทั้งทางบกและอากาศได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศา อีกหนึ่งจุดเด่นของ Atomic Hanner คือการออกแบบแบบแยกส่วนที่สามารถอัปเกรดระบบอาวุธเกราะหรือเซ็นเซอร์ได้ในอนาคตโดยไม่ต้องเสียเวลานาน ประเทศที่ลงทุนในรถถังนี้ไม่ได้เพียงแค่ซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ แต่ยังได้แพลตฟอร์มแห่งอนาคตที่สามารถพัฒนาได้อย่างต่อเนื่อง รถถังคันนี้ยังมาพร้อมระบบความปลอดภัยทางไซเบอร์ระดับสูง มีการเข้ารหัสแบบควอนตัมและระบบป้องกันการแฮกหรือรบกวนสัญญาณ ในยุคที่สงครามอิเล็กทรอนิกส์สามารถทำลายภารกิจได้ ความมั่นคงในข้อมูลของ Atomic Hanner จึงเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ ระบบตรวจวัดสิ่งแวดล้อมและระบบยังชีพของลูกเรือก็ได้รับการพัฒนาอย่างมาก ทำให้สามารถปฏิบัติการในพื้นที่ที่มีอาวุธนิวเคลียร์ เคมีหรือชีวภาพได้อย่างต่อเนื่องพร้อมระบบกรองอากาศควบคุมอุณหภูมิและการออกแบบภายในที่ลดความเหนื่อยล้าระหว่างภารกิจ แม้รถถัง Atomic Hanner จะยังไม่ถูกนำมาใช้เต็มรูปแบบในสนามรบ แต่จากการทดสอบภาคสนามเบื้องต้นแสดงให้เห็นว่ามันอาจกลายเป็นมาตรฐานใหม่ของรถถังยุคใหม่สำหรับประเทศที่ให้ความสำคัญกับความเร็ว ความอัจฉริยะและการบูรณาการในหลายมิติทางทหาร สรุปได้ว่า Atomic Hanner ปี สองพันยี่สิบหก เป็นมากกว่ายานเกราะมันคือก้าวกระโดดของเทคโนโลยีในสงคราม
ด้วยการรวมพลังความฉลาด และความยืดหยุ่นไว้ในหนึ่งเดียว ตั้งแต่การออกแบบที่พรางตัวได้ไปจนถึงความสามารถกึ่งอัตโนมัติ ทุกองค์ประกอบของรถถังคันนี้ แสดงถึงอนาคตของกลยุทธ์การป้องกันประเทศ ไม่ว่าจะเป็นการบุกทะลวง หรือสนับสนุนภารกิจแบบผสม รถถังคันนี้ พร้อมตอบโจทย์ทุกสถานการณ์ ขอบคุณที่รับชมรีวิวเจาะลึกรถถัง Atomic Hanner ปี สองพันยี่สิบหก หากคุณสนใจในเทคโนโลยีการทหารรถยนต์แห่งอนาคต และยุทธวิธีสมัยใหม่ อย่าลืมกดติดตาม Sky to Road เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆ เราจะพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป